สามสองหนึ่ง Hello ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ อ่า อะไรเดีย Double Clutch เล่าไปเรื่อยแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ไลฟ์นะ ที่เขียนขึ้นไว้ข้างบนนะครับ แต่ก็น่าจะ premiere ช่วงเช้าแหละนะฮะ ก็ตอนนี้อัดไว้ช่วงกลางคืนเนาะคือไปเจอบทความหนึ่งมาแล้วผมรู้สึกว่า มันดีจังเลย แบบชอบ ชอบก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่ง โอ้โห พอทุกคนเห็นรูป แล้วก็น่าจะเห็นหน้าจากหน้าปกแล้วด้วยแหละว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Line Up ของ Celtic ที่มันดูอเนกประสงค์จังเลยอะเออ เนาะ เวลาเราเราไปดูปุ๊บก็ เฮ้ย มันจะเล่นแบบนี้ก็ได้ จะเล่นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ เนาะ ทีนี้เราจะไปดูแต่ละ Line Up กันดีกว่าว่ามันมี Line Up ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันให้เยอะๆด้วยนะครับ รวมถึงถ้าใครชอบให้ทำแบบนี้อีกอย่าลืมนะครับ สามารถร่วมสนับสนุนหรือว่า donate ให้กับช่องเราด้วยการสแกน คิว อาร์ code ข้างล่างนี้ได้เลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยก็ donate ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงทางด้านของเซลติกกันบ้างดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ฮะ รูปของเททัมกับเดริกไวท์นะ โอ้โหสองคนที่ผมรักเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ผมอยากพูดถึงเรื่อง best starting lineup ก่อนแล้วกัน คือ best starting lineup เนี่ยนะครับ ก็เนี่ยอย่างอย่างอย่างที่เห็นแล้วนะ <laughs> อย่างที่เห็นแล้วมันมันมันขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ทางด้านของ um, celtic blogs dot com เนี่ยหรือก็คืออ่า เอส บี Nation ฝั่ง Celtic นะ เขียนไว้จั่วหัวเลยครับว่า มาคัส สมาร์ท เดริกไวท์ เจเลนบราวน์ เจสันเททัม แล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียม is the best five ครับ ก็คือไอ้ห้าคนเนี้ยมันคือชุดตัวจริงที่สุดยอดที่สุดแล้วแหละของ Celtic เนาะทั้งเกมรับทั้งเกมรุกคือโหดมากๆอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าเราจะ dig หรือว่าขุดลงไปมากกว่านั้นแล้วกันว่ามันจะมี line up อะไรอีกเนาะเรามาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะครับนั่นคือ defensive mind closing lineup เออซึ่งจริงๆ defensive mind closing lineup ไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลครับ มันคืออันเดียวกับ best five เลยเนาะนั่นก็คือนี่ฮะ this one pretty clear cut ฮะโอ้มันมันชัวร์อยู่แล้วอะว่ามันจะเป็น line up ไหนเนาะนั่นก็คือ Marcus Smart ครับ Derrick White Jaylen Brown Jayson Tatum แล้วก็ Robert Williams นั่นเองนะ give the Celtics the best chance to win เนาะเออคือผมนึกภาพว่า ห้า คนนี้เวลาเล่นด้วยกันอะถึงของนะ ผมว่าถึงของนะ ทั้งแบบ switch everything ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยคือเป็นผู้เล่น big man คนหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ defensive ดีมาก ๆ เลยนะ คือคือหนึ่งใน big man ที่เล่น defensive ดีมากที่สุดในลีกอะไม่รู้ว่าจะพูดอย่างนั้นได้หรือเปล่าแต่ แต่ตัวผมเองผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะมี trait ในการเล่นเกม defense กันทุกคนอะเนี่ยทางด้านของผู้เขียนเนี่ยก็ยังเขียนไว้เหมือนกันเนาะ all five players are well above average defensively นะครับก็คือเฮ้ยทุกคนแม่งอยู่เหนือกว่าการเล่นเกมรับคืออยู่เหนือกว่า average ผู้เล่น NBA ทั่วไปทุกคนเนาะแล้วเดริกไวท์ก็ก็เห็นมาหลายเกมแล้วมาคัสสมาร์ทกลับมาใช่ไหมโอ้โหสองคนนี้ก็ถือว่าเป็น backcourt ที่ดี แล้วเจเลนบราวน์เจสันเททัมกับร็อบวิลเลียมก็คอย switch on กันอยู่ด้านหลัง หรือว่าจะเล่นเป็นอ่า drop coverage บ้างในบางครั้งก็ได้เนาะสำหรับโรเบิร์ตวิลเลียมนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีไอ้นี่อีกเลยเขาให้เขาให้เขาเรียกว่าอะไรนะสถิติมานะครับ when White and Tatum นะครับก็คือเมื่อ Derrick White กับ Tatum are on the court together หรือว่าอยู่บนคอร์ตด้วยกันแล้วเนี่ย in a small sample size นะ ต้อง mark ตรงนี้ไว้ก่อนว่า เฮ้ย มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าทางด้านของ Celtic เนี่ย จะมีอยู่ที่บวก สิบสี่ เนาะหรือว่าสามารถทำแต้มได้มากกว่าอีกฝั่ง สิบสี่ แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจ นอกจากนั้นเนี่ยยังเขียนไว้อีกว่า Tatum is the first in the N B A defensive win share นะ อยู่อันดับ หนึ่ง ใน defensive win share William is the fifth ทางด้าน Rob Williams คืออยู่ที่ ห้า ทางด้านของ Smart อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทางด้านของ Celtic ขึ้นนำเยอะแล้วเนี่ยเหลือประมาณหรือแบบอยากจะ closing line up คืออาตามนำอยู่ เจ็ด แต้ม หรือนำอยู่ ห้า แต้มแล้วโหทางด้านของอีเมอุโดกาจะส่งชุดไหนดี จะส่งชุดไหนดี ผมว่าชุดนี้แหละครับ ถ้าไม่มีใครขาดหายนะ มาคัสสมาร์ทเดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมแล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียม น่าจะถูกส่งลงไปเพื่อปิดเกมได้อย่างดี แล้วผมชอบ line up นี้มาก ๆ โดยการส่วนตัวนะ ทีนี้ก็มาถึง The Switch Everything Line Up หรือว่า Switch แม่งทุก play เลยอะเออแบบถ้ามึงจะเจอใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะงงว่า เอ้ามัน แล้วมันจะแตกต่างกับอ่า best five lineup กับ the defensive mind closing lineup ยังไงนะครับ คือเท่าที่ผมได้อ่านมาและทำความเข้าใจเนี่ย the switch everything lineup อันเนี้ยดูเหมือนว่าเขากำลังพูดถึงทีมที่จะใช้อย่างเช่น Nets Bulls หรือว่า Hornets เนาะคือแบบในช่วงที่ Hornets มี Montrezl Harrell เป็นเซนเตอร์ หรือว่าในช่วงที่ Chicago Bulls ไม่ได้มี Nikola Vucevic เป็นเซนเตอร์เนี่ย เฮ้ย ทางด้านของ Celtic ก็น่าจะใช้ชุดนี้ลงมาได้นะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Marcus Smart Derrick White ทางด้านของ Grant Williams ทางด้านของ Jayson Tatum แล้วก็ทางด้านของ Jaylen Brown ถ้าให้เห็นง่ายๆเลยคือไม่มีเซนเตอร์อาชีพเว้ย แต่ว่าทุกคนสามารถสวิชได้ คือเขาก็บอกนะว่า what they lack in size as a unit คือชุดนี้ต้องยอมรับแหละว่าว่ามันไม่มีไซส์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีความยาว length แบบความกว้างของตัว athleticism พละกำลังร่างกายนะฮะ เออ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าทุกคนสูง หกฟุตสามถึงหกฟุตแปด มันจะมีความคล่องตัวบ้างอะไรบ้าง แล้วพอสวนไปถึงเกมบุกเนี่ยปุ๊บ เฮ้ย ถ้าเซนเตอร์เป็นเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์อ่ะสักคนหนึ่งหรือให้ให้แกรนท์วิลเลียมไปก็ได้ สักคนหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะสามารถดึงผู้เล่นเซนเตอร์ทางอีกฝั่งเนี่ยออกมายืนข้างนอกได้อ่ะสมมุติว่าแกรนท์วิลเลียมเล่นเป็นเซนเตอร์ ดึงเซนเตอร์อีกฝั่งออกมาได้ปุ๊บ ทั้งสมาร์ทไวท์เจสันเททัมแล้วก็เจเลนบราวน์สามารถ drive in เข้าไปแล้วก็ kick out ออกมาได้ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก ๆ รวมถึงทางด้านของผู้เขียนผมอยากรู้ผู้เขียนมากผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะอ่า Trevor Has แล้วกันนะฮะเนี่ย Trevor Has เนาะนะครับหรือ Has Trevor Has แล้วกันเนาะเขาก็ได้เขียนไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าให้เททัมเนี่ยไปคนไปเป็นคนปิดเซนเตอร์หรือว่าเล่นเป็นเซนเตอร์อ่ะโอเคแหละว่าเอ่อว่ามันอาจจะเสียเปรียบเรื่องไซส์แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเกมบุกเนี่ยเขาบอกไว้ว่า but most centers are not able to stick him เนาะก็คือเซนเตอร์ส่วนใหญ่ของอีกฝั่งอ่ะก็ก็มาป้องกันแกไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนดาบสองคมที่ แต่ว่ามันต้องอยู่ที่ว่า เฮ้ยอิเมอุโดกาเขาจะใช้ในช่วงเวลาไหน ผมว่า line up เนี้ยมันคือ small ball line up แหละ แต่อยู่ที่ว่าโค้ชจะใช้ได้ถูกต้อง หรือว่าถูกช่วงเวลามากแค่ไหนเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็เฮ้ยโอเคนะ อยากเห็น experiment นี้เหมือนกันนะครับ ก็ผ่านไปสอง line up แล้วนะฮะ ทีนี้มาดูถึง line up ที่ สาม ครับ The Shooting Line Up โอ้ อันนี้ก็ยิ่งน่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือทางด้านของ Trevor เนี่ยได้เขียนว่า when the Celtics are down by ten to fifteen and in need of a lift นะครับ ก็คือ เฮ้ย ถ้า Celtic แม่งตามไป สิบ สิบห้า แต้มอะแล้วอยากไล่ตามให้ทันอะ experiment ไหนหรือว่าการทดลองไหนที่ที่ Celtic ควรจะเล่นนะครับ มันก็มีอยู่นะ นั่นก็คือ Payton Pritchard นะครับ Grant Williams Sam Hauser Tatum แล้วก็ Al Horford เนาะซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเททัมเนี่ยคือ clear cut อยู่แล้วคือเขาจะเป็นคนที่ถือบอลจะเป็นคนที่สร้าง play ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้า drive เข้าไปก็ kick ออกมาได้ ซึ่งถามว่าชุดนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นชุดนี้ใช่ไหมในการที่ใช้คำว่า shooting line up ทางด้านของ Al Horford มีการยิง สาม ที่โอเคและและ consistent มาตลอดทั้งอาชีพของแกเนาะแซมเฮาเซอร์ถ้าใครได้ดูเซลติกบ้างก็จะรู้ว่า เฮ้ย ไอคนคนนี้ก็มีของเหมือนกันนะฮะแกรนท์วิลเลียมก็ทำได้ดีแล้วเดี๋ยวจะไปพูดถึงแกรนท์วิลเลียมเพิ่มเติม แล้วเพรตันพิชาร์ดก็แม่นเนาะแล้วในเรื่องไซส์หรือว่าในเรื่องตำแหน่งเนี่ย มันก็ดูแล้วจะฟิตเหมือนกันนะ ถามว่าฟิตคืออะไรก็อ่ะคุณมีเพรตันพิชาร์ดมีแกรนท์วิลเลียมมีแซมเฮาเซอร์ก็เททัมกับแกรนท์วิลเลียมอ่ะก็สลับกันเป็น forward แล้วฮอร์ฟอร์ดก็เป็นเซนเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็ดู traditional แต่ว่า traditional เนี้ยมันสามารถยิง สาม ได้ทุกตัวนะครับทีนี้มาพูดถึงแกรนท์วิลเลียมหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยได้รู้จักแกรนท์วิลเลียมดีขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆแกรนท์วิลเลียมถ้าให้พูดง่ายๆ คือแกเป็นผู้เล่นที่ป้องกันผู้เล่นตัวใหญ่ได้เนาะยิง สาม ได้นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเป็ดที่มีประสิทธิภาพพอสมควรอ่ะอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า แล้วถ้าพูดถึงการเป็น shooting line up แล้วใส่ Grant Williams ลงมาเนี่ย ก็เพราะว่าจะได้เรื่องไซส์ด้วยเนาะแล้วก็สามารถปิดตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ห้า พอได้เหมือนกัน เขาเลยบอกว่า sixty-eight percent of Williams shot are three pointer ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะในการที่วิลเลียมยิงทำแต้มลงไปเนี่ย หรือว่า หรือว่าการสร้างโอกาสของแกรนท์วิลเลียมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือลูกยิง สาม แต้มนะ เออ เนาะเพราะว่าแบบแกรนท์วิลเลียมถ้าใครเห็นบ่อยๆ คือแกจะชอบรออยู่ตรงแบบว่า corner หรือว่า สี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไอ้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็คือ highest of the team ไอ้ highest on the team นะก็คือเยอะที่สุดในทีมแล้วนะครับเนาะถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ He's also third in the N B A in three point percentage ด้วยนะ ก็คือแกอยู่อันดับที่ สาม ของ NBA นะ ในเรื่องการยิง สาม แต้ม สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง sample size หรือว่า ถ้าจะนับว่า เอ้ย อ่ะ โอเค มันเยอะขนาด Stephen Curry มันเยอะขนาดแบบตัวที่ยิง สาม แต้มไหม มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องฟลุกไหมเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าแกรนท์วิลเลียมแกก็เล่นหน้าที่แล้วก็ตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เออ แล้วการที่แกพัฒนา สาม แต้มขึ้นมาถึง สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ถือว่ามัน convince เราได้ว่า เฮ้ย โอเค คุณสามารถอยู่ใน shooting line up นี้ได้เนาะ The Celtics have Hauser นะครับ so they might as well use him นะครับ ก็คือ เฮ้ย ก็คุณก็มี Hauser อยู่ เพราะฉะนั้นการที่ใช้เขาก็ไม่น่าจะแปลกอะไร แล้วก็ให้เททัมเนี่ย handle the ball ไปเนาะ ผมว่าเนี่ยสาม line up เนี่ยก็น่าสนใจแล้ว ถูกปะเนาะ คือ คืออันเนี้ยเราเห็นว่าความ versatile อ่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมชอบที่สุดอ่ะ คือมันมีความอเนกประสงค์ใน line up ว่า เฮ้ย โค้ชอยากใช้รูปแบบนี้ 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 คือ คือคุณจะ pick up ผู้เล่นของคุณมาเสริมเติมตรงไหนก็ได้ เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็มาถึง line up สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ the two big line up หรือก็คือการใช้ big man สองคนอยู่ในสนาม เฮ้ย เซลติกก็ยังมีตัวเลือกในพื้นที่นี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า Daniel Theis ได้เข้ามาร่วมที่เซลติกแล้วเนาะเขาบอกว่า White can run point ก็คือให้ทางด้านของ Derrick White เป็น point guard ทางด้านของ Brown Tatum นะครับก็เป็น shooting guard กับ small forward นั่นก็คือ traditional position ของเขาสองคนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ สอง คนนี้อาจจะใช้ Daniel Theis แล้วก็ Rob Williams ด้วยเนาะคือทางด้าน สอง คนนี้มีมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ability ต่างกันใช้คำนั้นได้ว่าถ้าใครเล่นเกมเนาะคือก็คือ สอง คนนี้เหมือนเหมือนเล่นเป็นตัวแท้งอะเหมือนเล่นเป็นตัวแท้งแต่ตัวแท้งหนึ่งจะมี ability นี้ แล้วก็อีกตัวแท้งหนึ่งจะมี ability นี้นะครับ and the Celtics can overpower team inside ก็คือเฮ้ยคุณจะสามารถเอาชนะด้านในได้เลยนะนะครับทางด้านของ Theis เนี่ยคือ elite passer นะก็คือคนคนหนึ่งที่ส่งบอลได้ดี รวมถึงเป็นคนที่เล่น pick and roll ได้ดีด้วย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในด้านของ Daniel Theis นะถ้าใช้ชุดนี้ก็คือยังสามารถเล่น pick and pop ออกมายิง สาม ได้ด้วยนะครับแล้ว Rob Williams เนี่ยก็สามารถเล่นเป็นตัวโพสหรือว่า เป็นตัวที่ยืนค้ำข้างในได้เหมือนกัน หรืออย่าลืมนะครับว่ายังมีอัลฮอร์ฟอร์ดแล้วก็ทางด้านของมาคัสสมาร์ทด้วย ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็สามารถเข้ามาทดแทนได้อะสมาร์ทแทนไว้ แล้วก็ทางด้านของอัลฮอร์ฟอร์ดอาจจะแทนร็อบวิลเลียมหรือแดเนียลไทส์ก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องแล้วแต่ว่า เฮ้ย ทางด้านของอิเมอุโดกาคุณจะ weight ไปให้คนไหนหรือว่าต้องการไซส์เพิ่มไหม หรือว่าต้องการการยิง สาม เพิ่ม ถ้ามีแดเนียลไทส์กับทางด้านของอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยคุณก็จะเป็น two big line up นะ ซึ่งสามารถ stretch out ออกมาได้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้แหละที่ผมชอบมากๆเนาะ แล้วอย่าลืมว่าทางด้านของเซลติกเนี่ย เหมือนจะเซ็นสัญญาทางด้านของเคลนมาตินมา ถูกไหมครับ เนาะ น่าจะ สิบ วันนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ เคลนมาตินผมขอเช็คก่อน อ่า Celtics อืม ten day ป่าวะ เดี๋ยวผม ten days อ่ะ เนี่ย มาลิกฟิสกับเคลนมาติน sign ten day deals with Celtics นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้เคลนมาตินมาเนี่ย ผมว่าการที่เขามีความสัมพันธ์กับ แบรดสตีเฟนอยู่แล้วนะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับแบรดสตีเฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าสนใจมากขึ้นนะ น่าสนใจมากขึ้นว่า เออ เคลนมาตินจะมาเป็นชุดสำรองหรือว่า second unit หรือว่าจะพอที่จะสอดแทรกเข้ามาเป็น role player ในชุดไหนของเซลติกได้บ้าง ผมว่าอันนี้แหละก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละว่าเซลติกตอนนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะ ผมผมยังไม่กล้าฟันธงขนาดนั้นนะว่าเป็น East Title Contender ขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ใจจริงของผมคืออยากให้เป็นมากๆ และย้ำเรื่องสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันว่าทางด้านของเซลติกตอนนี้นะครับ หลังจากปี สองพันยี่สิบสอง มาเนี่ย ทางด้านของเซลติกคือทีมที่มีการป้องกันได้ดีที่สุดในลีกนะครับ เนาะ มีการป้องกันที่ดีที่สุดในลีกนะ เพราะฉะนั้นมันโหดมากๆ อ่ะ เนี่ย ตอนนี้ Boston Celtics ทั้งฤดูกาลคือไล่ตาม Golden State Warrior มาแล้วนะครับ เหลืออีกแบบ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ถูกปะ ซึ่งถ้านับเป็น มันไม่มีปีให้เลือกเนาะ นับเป็น สิบห้า เกมหลังสุดเนี่ยนะครับ ทางด้านของ Boston Celtics คือโหดร้ายมากในเรื่องเกมรับเนาะ เนี่ย เก้าสิบห้า เอ้ย เก้าสิบแปดจุดห้า defensive rating อ่ะ ห่างกับ Miami Heat ถึง แปด อ่ะ นึกภาพออกปะ คือคนอื่นมันยังเป็นแบบว่า หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก แต่เนี่ยครับ คือไม่มีใครทัดเทียมได้เลย บวกกับตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามาเจาะลึกลงไปอีกเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าโห การใช้ line up ของ Celtic มันมีหลากหลายให้เลือกมากขึ้น ถูกปะ คุณจะเอาเกมบุก คุณจะเอาเกมรับ คุณจะเอาเกม big คุณมีให้ใช้ได้หลากหลายทาง เพราะฉะนั้นฮะ ผมว่าทางด้านของเซลติกในช่วงฤดูกาลที่เหลือเนี่ย น่าจะน่ากลัวมากๆพอสมควร แล้วถ้าใครเป็นแฟนเซลติกก็ลองมาลุ้นไปด้วยกันก็ได้นะว่าทางด้านของเซลติกเนี่ยจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ในช่วง regular season นี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของเซลติกอยู่อันดับ หก ของฝั่ง Eastern Conference ถูกไหม แล้วก็ห่างกับ Raptor อยู่อยู่ หนึ่งจุดห้า เกม แล้วก็ห่างอยู่กับที่ ห้า เนาะ แล้วก็ที่ สี่ ที่ สาม ด้วยอยู่ สอง เกม เพราะฉะนั้นก็น่าลุ้นนะว่าเซลติกจะขึ้นไปยันที่ สี่ ได้หรือเปล่า อ่ะ ผมก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมว่าอยากให้แฟนๆเซลติกร่วมมาคอมเมนต์กันด้วยนะว่า เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างว่า roster นี้ของเซลติกอ่ะมัน versatile โอเคหรือเปล่า แล้วก็มีความคิดว่าเซลติกจะไปได้ไกลแค่ไหนในซีซั่นนี้ด้วยละกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณมากฮะทุกคนที่มาดูคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับรวมถึงถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมร่วมสนับสนุนแล้วก็ donate ให้กับทางช่องเราด้วยด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน สิบ ยี่สิบ สามสิบ บาท หรือมากกว่านั้นก็สามารถ donate เข้ามาได้นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับและขอลาไปก่อนสวัสดีครับ